สวัสดีครับวันนี้คุณก็อยู่กับผมครับคุณก็คือวันนี้ผมจะมาบอกว่า เมื่อวาน เล่นคอมทั้งวันแล้ว ตอนประมาณบ่าย 4 โมงนะครับ ไฟก็ดับ ใช่มันดับ แล้วก็ นั่นแหละมาดามผมก็อยู่บ้านนู่น บ้านที่เป็นยูทูบเบอร์นะครับ เนี่ยบ้านหลังนั้นนะครับ โอเคบ้านหลังนั้นนะครับ บ้านหลังนั้นเป็นบ้านที่มีช่อง pukkapao TV นะครับโอเคไม่เป็นไรหรอก ไปกดติดตามช่อง pukkapao TV ด้วยนะครับตอนนี้มีคนติดตาม1,000 กว่าคนแล้ว แล้วก็ติดตามช่องผมด้วยนะครับ โอเค ก็คือจะ บอกว่าวันนี้อากาศดีมากเลยแต่แดดร้อนไปนิดนึงนะ เดี๋ยวผมจะทำการทดลอง อะไรไม่รู้เดี๋ยวไปบอกกันคลิปหน้า ก็คือจะมาบอกตอนนี้ยังไม่มีใครคอมเมนต์มาเลย คอมเมนต์มาถามก็ได้นะครับผมจะทำ โอ้เสียงประตูเดี๋ยวปิดบ้าน ผมจะทำถามและตอบโอเคนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับคอมเมนต์กันหน่อยเยอะๆนะครับ โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ